เธอชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ต้องดูรายการนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่นำมาเสนอในรายละเอียดในห้องสนทนาของเราก็จะมีรายละเอียดที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเสวนาซึ่งก็เป็นการเปิดเสวนาในผู้นำเกี่ยวกับเรื่องของเงินเซต ยางพารานะครับซึ่งจะมีเขาเรียกว่าเป็นภาษีพิเศษในการเก็บค่าเงินเซตจากเกษตรกรนะครับก็มีการถกเถียงกันเนื่องจากว่าเก็บอัตราก้าวหน้าเนี่ยก็มีผลซึ่งทำให้มีผลกระทบกับเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการเสวนากันเพื่อจะระดมความคิดเห็นอันนี้นะฮะนำไปเสนอต่อ คณะรัฐมนตรีนะฮะซึ่งก็ ทาง ผู้นำเกษตรกรแล้วก็องค์กรต่างๆนะครับก็มีทั้งสมาคมสมาพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย สมาคม ชาวสวนยาง ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้มาร่วมกันประชุมรวมทั้งนั้นก็มีผู้ประกอบการเข้ามาร่วมด้วยแต่ว่าผู้นำในวันนี้ในการจัดประชุมในวันนี้ก็คือ คณะทำงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินั่นก็คือท่านอุทัยสอนหลักทรัพย์นะครับซึ่งก็ท่านเป็นประธาน คณะทำงาน เศรษฐกิจมหภาคการเงินการคลังสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เป็นผู้นำองค์กรในวันนี้ เรียกว่าเป็นประธานในที่ประชุมในวันนี้นะฮะซึ่งในเรื่องรายละเอียดนี้ไปพบกับท่านเลยนะครับเชิญครับ วันนี้ในห้องสนทนาของเราในวันนี้เราก็ยังมาอยู่ในประเด็นของปัญหาราคายางพารานะครับที่กลุ่มพี่น้องเกษตรกร ได้ ยืนขึ้นมาลุกขึ้นมารวมกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะเรียกร้องในราคายางพาราและในขณะเดียวกันก็มีประเด็นปัญหาที่จะโต้เถียงกันอยู่ในระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มเกษตรกรที่เรียกกันว่าม็อบยางพารานะซึ่งวันนี้ก็น่าสนใจมากทีเดียวนะครับว่าในองค์กรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ได้เข้ามา ประชุมแล้วก็เราจะได้มาดูว่าบทบาทตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านอุทัยสอนหลักทรัพย์นะครับในฐานะที่ท่านเป็น ประธานสภาการยางแห่งประเทศไทย และฐานะประธานคณะกรรมการ คณะทำงานเศรษฐกิจมหภาคการเงินการคลังสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งก็ได้ดูแลในเรื่องเดียวกันนี้นะครับ แล้วก็ได้มีการประชุมได้มีการหารือกันใน 5 องค์กรในวันนี้มีอะไรบ้างเราไปพบกับท่านอุทัยสอนหลักทรัพย์ครับ สวัสดีครับท่านอุทัยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทวินครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านมากครับ ประเด็นตรงนี้ประเด็นของปัญหาราคายางพารา ที่พี่น้องเกษตรกรได้มีประเด็นปัญหากันอยู่ ซึ่งมีข่าว ทุกวันวันนี้นะตามหน้าหนังสือพิมพ์ ประเด็นตรงนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้ 5 องค์กรมาประชุมกันมีองค์กรอะไรบ้างครับท่านอุทัย
คือผมอยากจะเรียน คุณทวินนะฮะว่าการที่เรานัดประชุมวันนี้เนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นวันที่27นะเราเคยประชุมกันครั้งหนึ่งวันที่20เดือนกันยายน5องค์กรที่มาร่วมประชุมกันนี้ก็ คือ สมาคมสหพันธ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนยางแห่งประเทศไทย สภาการยางพาราแห่งประเทศไทย เครือข่ายชาวสวนยางแห่งประเทศไทย ชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมยางพาราแห่งประเทศไทย ซึ่งผมในฐานะเป็นประธานคณะทำงานเศรษฐกิจมหภาคการเงินการคลัง ของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ไม่อยากเห็นเศรษฐกิจของเรื่องยางพารามันจะ เกิดปัญหาขึ้นมาทำให้เม็ดเงินแทนที่จะได้มา เพื่อที่จะ เงินมาเข้าในประเทศให้มากๆกว่านี้ก็เลยทำให้ GDP มันลดลงได้ถ้าเราขืนเราไม่ช่วยกระโดดเข้ามาทำ
ครับ
ผมเลยเข้าประสานงานทั้ง5องค์กรเนี่ยเหตุที่เข้าประสานงาน หรือเรียกเขามาประชุมเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครเป็นแกนนำกันแน่
ครับ
ผมอยู่ยางมา50 ปีนี่ผมไม่เคยเห็นมีครั้งใด ที่มันรุนแรงเท่าขนาดนี้ ที่ต่างคนต่างขึ้นม็อบต่างคนต่างพูดคนละเสียงบางคนต้องการ120บางคนต้องการ101บางคนต้องการ95บางคนต้องการ90มันต่างคนต่างต้องการกันโดยที่ไม่เป็น
ไม่เป็นเอกภาพ
หนึ่งเดียวกัน
ครับ
ผมก็เลยเรียกทั้ง5สถาบันที่อยู่มาเกิน5 ปี10 ปีมาแล้วเนี่ยมานั่งคุยกัน เมื่อวันที่20
ครับ
ให้เขา ออกมาเป็นแกน ให้รัฐบาลได้รู้ว่าจะคุยกับใครไม่ใช่คุยตั้งขึ้นมา 4-5 วันก็ถือว่าเป็นแกนนำแล้ว
ครับ
เรามาให้สัมภาษณ์ไปมันก็ไป คนละอย่าง
ครับ
ดังนั้นผมอยากจะเรียนนิดนึงครับว่าไอ้ที่ผมเข้ามาเป็นแกนนำตรงนี้หรือเป็นผู้ประสานงานตรงนี้นะ เพื่อต้องการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริงให้พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้ว จะวางนโยบายยังไงก็ให้อยู่ในแนวเดียวกันหมด
ครับ
ดังนั้นผมเรียนว่า ยกตัวอย่างอย่างวันนี้ที่เราประชุมกันเนี่ยวันที่27เนี่ยนะ เราประชุมกันครั้งแรกคือหลังจากวันที่20เราก็ไม่ได้เจอกันมาเจอกันที่วันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เราก็พูดคุยกันว่า เราจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรยังไงตอนนี้มันความเดือดร้อนเนี่ยมันมีที่เขาประชุมกรรมการนโยบายยางไว้คือว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยู่ ในเขตป่าสงวนหรืออะไรเนี่ยจะไม่ได้สิทธิ์ในการที่จะให้ไร่ละ 2,520 บาทเนี่ย นะครับ ก็เราก็เลยอยากจะ มาหาข้อยุติทั้ง5องค์กรว่าควรจะเสนอรัฐบาลอะไร คือ ที่ว่าที่ดินมันอยู่ในป่าสงวนหรือไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย ผมอยากจะเรียนว่าที่จริงเขา เก็บเงินเซตไปแล้วนะเก็บเงินเซตไม่เห็นต้อง ดูเอกสารสิทธิ์เลยทีนี้พอตอนจะจ่ายเงินให้ช่วยชดเชยพี่น้องเกษตรกรที่มีต่ำกว่า25
อ๋อ ครับ
ไร่กลับมาดูเอกสารสิทธิ์ผมว่าเรื่องนี้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ก็อบต. หรือเจ้าหน้าที่ปลัด
ครับ
องค์การส่วนตำบลนี่มารับรองแล้วก็มันก็สามารถจะจ่ายเงินเขาได้แล้ว
อืม
นะฮะให้คนที่เขาอยู่ในพื้นที่รับรองมา อันนั้นเป็นการหนึ่งอีกประการหนึ่งเขาบอกว่า จะให้ยางตั้งแต่ เริ่มกรีดมา3 เดือนแล้วก็เกิน25 ปีก็ไม่ช่วยผมว่าไม่ใช่ ไอ้ยางที่เกิน25 ปีเยอะแยะก็ควรจะให้เขาเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขารักษายางได้25 ปีถือว่าเขาเก่งนะ งั้นยางอายุ100 ปียังกรีดได้นะที่สวนราชหลวงราชบำรุงที่จันทบุรีไปดูสิอย่างนั้นผมว่ามันไม่อยู่ประเด็นนั้นครับยาง25 ปีนี่ มันอยู่ประเด็นว่าเขากรีดได้ไหมหน้ากรีดเสียหายหรือเปล่า อันนี้มันมากกว่านะฮะอันนี้ผมอยากจะเรียนว่า เราอย่าไปจำกัดตรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งครับ ในเรื่อง ไอ้ครอบครัวเนี่ย
ครับ
ครอบครัวที่เขา
ที่เขากรีดยางหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาจะให้เงินเนี่ยเป็น
ครับ
ครอบครัวไม่ต้องไอ้ครอบครัวเนี่ยเราอย่าไปพูดถึงเราพูดถึงว่าใครมีโฉนดที่ดินหรือมีอะไรในเอกสารสิทธิ์เนี่ย
อ่า ครับ
ที่เขาแบ่งแล้วเนี่ยไม่เกิน25 ไร่ก็จ่ายเข้าไปอย่าไปคำนึงอะไรมากอาจจะอยู่ครัวเดียวครอบครัวเดียวก็ได้สมมติว่าผมวินนี่อยู่ครอบครัวเดียวนะแต่
แต่ยังไม่แบ่งโฉนด
วินมี 25ผมมี25ก็จ่ายมาทั้งสองคนจะเป็นพลิกว่าครอบครัวแล้วมันเราจ่ายไม่ได้จริงๆเราแยกโฉนดกันอยู่แล้ว
ครับ แต่ทีนี้
ไม่ใช่เพิ่งมาแยกกันมานานเราต้องดูเอกสารสิทธิ์ย้อนหลังดิ
อ๋อโฉนด ก็แยกแล้วนะ
ก็ไม่รู้ละก็จ่ายไปสิมัน 25 ไร่นี่ไม่ต้องไปหนึ่งครอบครัวจ่ายได้แค่25
ครับ
ไร่ไม่ใช่ มันควรจะ
ครับ
ตามลูกที่บรรลุนิติภาวะเขาแยกครอบครัวไปแล้วเนี่ยแต่ก็อยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยก็ต้องจ่ายเข้าไป
แต่ก็ ถือโฉนดคนละใบกันแล้ว
ก็ถือโฉนดคนละใบแล้วเนี่ย
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยแล้วก็ยางเนี่ย ไร่นึงต้องมี76ต้นผมว่าเอามาจากไหนอ่ะ
ครับ
ยางไม่ใช่มี76ต้นนะ ยางแล้วแต่เขาจะปลูกกันบางที50ต้นก็มี 60ต้นก็มีแล้วปลูกแล้วตายเหลือ40-50ต้นก็มี
ที่ว่า ครับ ครับ
ยางเนี่ยตามพระราชบัญญัติกองทุนนี่เขาบอกว่ายางนี่มันควรไม่น้อยกว่า ไม่เฉลี่ยแล้วไม่น้อยกว่า25ต้นและรวมกันแล้วเนี่ย อาจจะมี25อีกอันนึงมี50อีกไร่มี10รวมกันแล้วเนี่ย3ไร่เนี่ย เกิน25ต้นผมว่าใช้ได้แล้วอย่างนี้
ครับ
เราอย่า ไปแคบนักเราต้องดูพระราชบัญญัติแล้วก็มาประกอบในการพิจารณาในการนั่น อย่างนั้นผมว่าทั้ง3ประการเนี่ยเราก็จะทำเรื่องไปสู่ ท่านรองนายกกิติรัตน์ นะได้ตกลงมาแล้วทั้งเราจะทำเรื่องขึ้นไป
อืม
เพื่อการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพราะว่างั้นคนเนี่ยมัน พวกนี้เขาเสียเงินเซตแล้วเนี่ยเราจะไปจำกัดนู่นจำกัดนี่เวลาเก็บเงินเซตทำไมไม่จำกัดอ่ะคนอยู่คุณอยู่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ฉันไม่ต้องเก็บเงี้ยมันต้องอย่างนั้นดิครับ
ทีนี้วันนี้ที่ได้มีการประชุมกัน5องค์กรเนี่ย
เนี่ยมันตกลงกันอย่างเงี้ยครับ
นี่คือข้อตกลง
ข้อตกลงนะเอาทีละขั้นอย่างเงี้ยในวันนี้เราเอางี้ก่อนเรามีเหตุการณ์อะไรก็ค่อยว่าอีกที
นี่คือข้อตกลง5 องค์กร ครับ
สิ่งที่เราพูดมากในวันนี้ก็คือเรื่องของ การที่จัดเจ้าหน้าที่หรือการลงไปดูพื้นที่เนี่ย
ครับ
ควรจะต้องดูคนที่อย่าไปเอาคนที่ไปจบสพลงไป
ครับ
แล้วก็ทำให้ไปทะเลาะกันหรือไม่ก็ไปเอาหัวคะแนนมายกมือให้แล้วมารายงานนายกว่าฉันทำงานเสร็จแล้วผมว่าถ้าอย่างนั้น การแก้ไขไม่มีที่สิ้นสุด
ทีนี้อีกข้อหนึ่งไม่ทราบว่าได้มีข้อเรียกร้องไปด้วยหรือเปล่าที่เกษตรกรที่ไม่มีที่เป็นผู้รับจ้างกรีดยางเนี่ย
ก็นี่ครับปัญหาหนักฮะเพราะว่าตอนเนี้ย
ตรงนี้ก็จะได้รับประโยชน์ไหมมีข้อเรียกร้องที่เติมเข้าไปหรือเปล่า
ถ้าพูดตั้งตอนเนี้ยนะเขาผมเรียนคุณทวินนะฮะว่า
ครับ
พวกที่รับจ้างกรีดนี่อดเลยเพราะว่าเขาไปให้นายจ้างแล้วไปให้เจ้าของที่ดินนะ25 ไร่
ครับ
งั้นคนที่รับจ้างกรีดนี่ไม่มีส่วนได้ เราถึงเรียกร้องราคายางนะ
ครับ
ทีนี้ราคายางทางรัฐบาลก็ไม่ยอมรับฟังแล้วตอนนี้เพราะว่าจะให้ชดเชยในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
กรณีที่ชดเชยตรงนี้ราคายางจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ใช่ฮะชดเชยราคาให้เป็นปุ๋ยเป็นยาไป
ให้เป็นปุ๋ยให้
เป็นไร่ละ 2,520 บาทนะฮะ
ครับพอได้ 2,520 บาทแล้วเนี่ยราคายางจะอยู่ที่เท่าไหร่
ก็ราคายางมันคงไม่ได้กระเตื้องขึ้นนะ
ตามกลไกเลยเหรอครับ ไม่กระเตื้องขึ้น
ไม่กระเตื้องขึ้นมันกลับลดลงตามกลไกตลาดโลก
แล้วทางฝ่ายชุมนุมเขาจะ
คืออย่างนี้ฮะ
ตกลงด้วยเหรอครับ
คือเขาก็ยังไม่ยอมยังปิดถนนกันอยู่นะ
ครับ
งั้นผมว่าสิ่งที่รัฐบาลควรทำเนี่ย ผมว่าอย่าไปทำหลายมาตรฐาน
ครับ
เพราะว่าทำข้าวยังไงข้าวโพดได้ยังไงก็ยางควรจะได้ด้วย
ครับ
นะอย่าไปบอกเฮ้ย ไอ้ข้าว มันจะไปทำ มันคนละอย่างก็ยางเนี่ยผมว่าไม่ใช่อะไอ้พูดเอาพูดได้แต่ยางเนี่ยมันก็กับข้าวเนี่ยมันก็ไม่ผิดกันอะก็กลไกตลาดโลกอะเพราะมัน
ครับ อืม อืม ครับ
ไม่ได้เก็บไว้กินอะขายอย่างเดียวนะ
ครับ ครับ
งั้นผมว่า อย่าใช้วิธีการในการที่บอกว่ามันอยู่ในกลไกตลาดโลกอะไรเงี้ยไม่ใช่ยางเนี่ยทำรายได้กับประเทศไม่ใช่น้อยแล้วก็ส่งออก 86% น่ะปี 3 ล้านกว่าตันน่ะ
ครับ ได้มากกว่าข้าว
เอามากกว่าข้าวก็ ข้าวนี่ผมบอกตรงๆนะข้าวมีรายได้ประมาณในปี354นี่ข้าวมีรายได้ในราว190,000 ล้านบาท ยางนี่630,000 ล้านบาททั้ง ยางดิบและผลิตภัณฑ์ยางรวมกันหมด เนี่ยฮะเห็นมาตัวเลขเรามีรายได้ขนาดนี้แล้วก็เวลาจ่ายเงินคืนเนี่ยมองดูไม่ค่อยจะสนใจเท่าที่ควรแล้วก็หาว่าเป็นไปตามต้องเป็นไปตามกลไกตลาดโลก ผมว่ามันคนละเรื่องนะครับคุยให้ดีนะยางก็กลไกตลาดโลกข้าวก็นั่น
ครับ
แล้วเราไม่ได้บอกให้เขาทำลายตลาดมันเสียหาย
ครับ
ยางเนี่ยผมไม่ได้บอกเลยผมให้ชดเชยส่วนต่าง นะฮะอย่างสมมติว่ายางเนี่ยมันมีส่วนต่างอยู่กิโลละ80จะให้เขา90ก็เอาส่วนต่างเนี่ย10 บาทชดเชยเข้าไป แล้วก็ส่วนอีกนั่นก็ให้พ่อค้าเอาไปแปรรูปเอาไปทำอะไรซะ
ครับ
ไม่ต้องเอาเก็บไว้ต้องเสียค่ากูดังอีกขนาดนี้เก็บไว้ 210,000 ตันเนี่ย ค่ากูดังเนี่ยเดือน ประมาณ20 กว่าล้าน
ครับ
นี่ก็ทำให้
ซึ่ง
สูญเสียไปเยอะแยะมากมาย
คือ ตามที่ ได้ทราบตรับตับฟังจากท่านมาเนี่ยก็ฟังดูแล้ว ม็อบหรือผู้ประท้วงเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเอกภาพนะครับก็ทำให้ราคาที่เรียกร้องเนี่ยไม่ตรงกันไม่เสถียรดังนั้นเนี่ยองค์กรที่เป็นผู้นำจริงๆก็คือ5องค์กรนี้ที่จะต้องให้เป็นผู้แทนให้เป็นผู้แทนเป็นตัวแทนจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยระหว่างตัวแทนกับกลุ่มผู้เรียกร้องเนี่ยจะหาข้อตกลงกันยังไงครับข้อยุติตรงนี้ที่ว่า
คือผมเรียนงี้ครับผู้เรียกร้องเนี่ยเราก็เห็นใจเขานะเพราะเขายากจนจริงๆเขาเดือดร้อนจริงเขาถึงมาเรียกร้อง
ครับ
เขาไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่แล้วครับพวกนี้ผมรู้ว่าคนกรีดยางก็ดีอะไรก็ดีเขาเดือดร้อนอย่างนั้นไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะว่าพวกผมนี่ เปิด ประตูไว้รับพวกนี้อยู่แล้วว่าเขาเดือดร้อนอะไรก็
ครับ
บอกตรงมาทางผมหรือก็ทางเครือข่ายทั้ง5เครือข่ายที่ผมกล่าวไปแล้วแต่ต้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ยินดีจะรับฟังแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขหรือไม่เวลาประชุมเขาก็ส่งตัวแทนเข้ามา
ครับ
เราก็ไม่ขัดข้อง
ครับ
แล้วก็ยังเปิดโอกาสอีกถ้าใครองค์กรไหนที่แข็งแกร่งแล้วแล้ว เป็นนิติบุคคลแล้วเราก็พร้อมจะรับเข้ามาอีกเราไม่ใช่เปิดอยู่แค่5องค์กรนะฮะตอนนี้เราจะไปเอาเครือข่ายขององค์การสวนยางเข้ามาร่วมในคราวหน้านี่เราก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว
ท่านคิดว่ากลุ่มพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เขา จะยินดีให้กลุ่มทั้ง5องค์กรเนี่ยเป็นผู้นำ
คือไม่ใช่ฮะเราไม่ได้เป็นผู้นำครับ
เขาคิดว่า ครับ
เราต้องเข้าใจว่าเราแก้ไขปัญหานี่เราไม่ต้องการใครนำใครแต่เรามาร่วมมือกันแก้ไขปัญหาเราแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างอะไรที่ร่วมได้เราก็ร่วมกันอะไรที่ต่างกันเราก็ ต้องไปว่ากันเองตาม กลุ่มตามสมาคมหรือตามองค์กรของตัวเอง
ครับ
งั้นมากกว่าที่เราแสวงจุดร่วมคือถ้าเรา เรียกร้อง100 บาทเราก็ควรจะ ทั้งประเทศเรียกร้อง100 บาทเหมือนกันไม่ใช่120 100 90 บาท95 บาทนี่ไม่ใช่
ครับ
งั้นผมว่าจะเรียกร้องอะไรเราก็เรียกร้องด้วยกันแล้วก็เราก็ต้อง ส่งตัวแทนเนี่ย ใครเดือดร้อน5องค์กรด้วยหรือจะคนใดคนหนึ่งหรือตัวแทนที่ยังเดือดร้อนอยู่มาร่วมกันแล้วเพื่อไปเสนอรัฐบาลเราก็ยินดีพาไป
ครับ
เจรจารัฐบาลผมว่าถ้าเป็นนี่มันเป็นเอกภาพ ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างไปทำมันก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรกันแน่
ครับ
อย่างนั้นผมว่าอย่าไป อิจฉาริษยาหรืออย่าไปแย่งกันเป็นแกนนำเลยครับผม ไม่เคยคิดฝันเลยอยากจะเป็นแกนนำถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆไม่ลงมาช่วยหรอกครับ
ครับแล้วทีนี้ข้อเรียกร้องไม่ใช่ข้อเรียกร้องคือข้อตกลงที่มีการประชุมกันที่ผ่านมากับ5องค์กรนี้นะฮะท่านคิดว่าผลตรงนี้เนี่ยนำไปเสนอ รัฐบาลคือรองนายกรัฐมนตรีกิติรัตน์เนี่ยนะฮะกับคณะ เพื่อจะให้เข้าสู่กระบวนการตรงนี้เนี่ย คิดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะได้มีการรับฟังกันและน่าจะนำปัญหานี้ไปแก้ ได้ระดับใดบ้างครับ
คือผมคิดว่าเราเรียกร้องไปเงี้ยก็ อย่างน้อยๆทางรัฐบาลก็ต้องฟังเรานะครับ
ครับ
นะฮะ อย่างน้อยๆเขาก็ต้องฟังเราเพราะว่าเราเนี่ย มันเป็นของจริง
ครับ
นะฮะไม่ใช่ของเทียม แล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าเราก็อย่าไปเรียกร้องเกินขอบเขตให้มากนัก
ครับ
นะอย่างเราเรียกร้องเรื่องราคาแล้วก็เปรียบเทียบเอาข้าวมาเปรียบเทียบให้ฟัง
ครับ
นะฮะว่าเขาช่วยข้าวได้นี่ข้าวโพดก็จะช่วยอีกเงี้ยเราก็เปรียบเทียบเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมยางช่วยไม่ได้ทั้งที่ยางทำอะไรได้กับประเทศชาติไม่ใช่น้อยๆนะฮะแล้วก็การเกิดม็อบเนี่ยก็บางทีก็
ครับ นะ
มา ทำรุนแรงกับพวกเราเนี่ยเราก็ต้องขอร้องว่าเอ๊ะอย่ามาทำรุนแรงมากนัก
ครับ
นะฮะควรจะ ให้โอกาสเราได้เรียกร้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเราโดยเรามีสิทธิ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 63 เหมือนกัน นะฮะว่าการเรียกร้องนี่เราเรียกร้องแบบปราศจากอาวุธเนี่ย มาทุบมาตีเราเนี่ยไม่ใช่
ครับ
นะเพราะเราเนี่ยโดนทุบโดนตีโดนลากเข้าไปอย่างนี้หรือเอากระบองไฟฟ้าจี้นี่ไม่ใช่วิธีการที่ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาทำกับเราอย่างนั้น
ครับ
ดังนั้นเราจะเรียกร้องในสิ่งเหล่านี้ขอความเป็นธรรมแล้วเราเองก็ไม่ใช่มาทำเกินขอบเขตของกฎหมายอันไหนถ้าเกินขอบเขตผมก็ว่าจับไป อันนี้เราก็ยินดีให้จับแต่ทีนี้ถ้ามันไม่เกินขอบเขตผมว่า
ครับ
เรา มีสิทธิมนุษยชนเนี่ยกรรมการสิทธิต้องออกมาช่วยเราต้องมาดูแล พี่น้องประชาชนต้องออกมาปกป้องเราเหมือนกันเพราะเราเดือดร้อนจริงๆถึงมาเรียกร้อง
ครับ
ถ้าไม่เดือดร้อนเราไม่มาแล้วครับไม่มาให้เห็นนะครับ
ครับประเด็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งนะที่ มีการออกมาพูดกันในตอนหลังเนี่ยบอกว่าเกษตรกรที่นั่นเนี่ย ดูเหมือนกับว่าไม่ได้เรียกร้องราคาแต่ว่าเรียกร้องความเป็นธรรมตอนนี้ความหมายตรงนี้เป็นไงครับ
เขาก่อนเนี่ยเรียกร้องราคาพอโดนทุบตีแล้วโดนนั่นก็เรียกร้องความเป็นธรรมแล้วตอนนี้พอเอาส่วนเอาค่าปุ๋ยค่าอะไรไปให้เขาเลยตรงเขาก็รับแต่เขาเรียกร้องอีก
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมไง
อ๋อ
คนเราเนี่ยคุณทวินคิดเอาเองอะตัวเองอะไม่รับความเป็นธรรมก็ต้องเรียกร้องเราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยผมไม่ใช่คนต่างประเทศมานี่
ครับ
งั้นเราต้องให้ความเป็นธรรมเสมอภาคกัน ทุกพืช
ครับ
นี่เราเรียกร้องความเป็นธรรม คนนี้ทำม็อบได้เผาบ้านเผาเมืองได้คนนี้ไม่ได้ไม่ใช่
ครับ ครับ
มันคนเหมือนกันน่ะแล้วก็เป็นเกษตรกรที่เขาเดือดร้อนจริงๆไม่ใช่ทำเกี่ยวกับการเมืองอย่ามาอ้างว่าเอาการเมืองมาอยู่เบื้องหลังไม่มีพวกผมไม่มี
อืม ครับ
งั้นผมอยากจะฝากไว้ด้วย
ตกลงยืนยันแน่นอนว่า
ไม่มีฮะ
ไม่มีการเมืองนะฮะ
ไม่มี ผมเองนี่ไปปิดถนนแถวไอ้หนองดีมาตั้งหลายครั้ง
ครับ ครับ
นักการเมืองมานี่ผมยังให้ยืนอยู่เกาะเวทีจะขอขึ้นพูดยังไม่ให้พูดเลย
ครับ
ผมไม่ให้พูด
อืม
เราต้องมีจุดยืนการทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่าปล่อยใครจะมาใครจะทำอะไรได้นั่นไม่ใช่
ครับ
นะ
เพราะฉะนั้นข้อตกลงตรงนี้ที่จะไปเสนอเนี่ย ก็หมายถึงว่าอยู่ระหว่างกลางนะฮะอยู่ระหว่างกลาง
เราเป็นเราพยายามให้ เราพยายามขอความเป็นธรรมมากกว่า
ครับ
นะครับ
จุดนี้เป็นเป้าสำคัญเป็นเป้าหลัก
เป้าสำคัญที่เราตั้งไปตั้งแต่แรกในวันที่ 20เราทำเสนอนายกรัฐมนตรีไปอ่ะให้แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะ
ครับ
โดยเรียนตรงๆนะฮะว่า รัฐต้องยุติธรรมในการ ให้แก่เราด้วย นะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่อง
ครับ ครับ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย
อืม
รัฐก็ควรจะต้อง อดทนกว่าเราฮะไม่ใช่ให้เราอดทนกว่ารัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนี่ย
ครับผม ครับครับ อืม
นะฮะเราไม่ต้องการอะไรมากนอกเหนือจากนั้นนะ
ครับผม ทีนี้เนี่ยคิดว่าในข้อเสนอตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราคิดว่ามันเป็นข้อเสนอเหมือนกับเป็นการคล้ายๆกับเป็นการเรียกร้องแทนเกษตรกรเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยท่านคิดว่าข้อเสนอที่5องค์กรเสนอเข้าไปเนี่ย มากไปไหมครับมากน้อยมากเกินไปหรือพอดีแล้วหรือว่าน้อยเกินไป
ผมแต่ละข้อที่เรียกร้องไปนี่มันไม่ได้เกินไปเนี่ย
ครับ
มันอยู่ในกรอบของการที่จะช่วยเหลือกันได้เนี่ย
ครับ
นะครับ ตอนนี้เขาไม่พูดเรื่องราคาเราก็ยังไม่พูดเลยแต่ไอ้ที่จะมาชดเชย
ครับ
2,520 บาทนี่มันอยู่ในเขตป่าสงวนก็จะไปนั่งพิจารณาเอาป่าไม้ลงมาเงี้ย
ครับ
เราก็บางทีอดนะครับบางทีถ่วงเวลาจนหมดเวลาปิดกรีดยางไปแล้ว
อ่า อืม
อันนี้ผมก็เรียกร้องความเป็นธรรมกับเขาเขาจนจริงๆถ้าไม่จนก็จะมายังไงส่วนของเราเนี่ยใน5องค์กรเนี่ยเรายืนกลางไว้ว่าเราเองเนี่ยขอความเป็นธรรมให้แก่พี่น้องเกษตรกร
ครับ
นะฮะเราไม่ใช่มาเรียกร้องเอารัฐเอาเปรียบรัฐบาลเราเรียกร้องในสิ่งที่นั่นแล้วก็นำให้ช่วยกันนำปัญหาของเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยไปแก้ไขด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาพูดอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ต้องเอาปัญหาเข้าไปแก้ไขเพราะอนาคตเขาฝากไว้กับยางเป็นส่วนใหญ่
ครับสัดส่วนที่ มีโฉนดกับไม่มีโฉนดเนี่ยนะฮะมันมีสัดส่วนมากน้อยเพียงใดครับ
ผมว่ามัน ไม่มีโฉนดไม่มีหลักฐานที่ดินก็มากนะไม่ใช่น้อย
ครับ
ไอ้นั่นสักประมาณ 20-30% น่ะคงจะมีที่ไม่มีหลักฐานน่ะ
ครับ
แต่ที่ที่อยู่ในเขตอนุรักษ์หรือเขตป่าสงวนอะไรพวกนี้เราก็ยอมรับแล้วนะว่ามัน
ครับมันลึกเกินไป
ลึกเกินไปแล้วต้นน้ำอะไรพวกนี้ทีนี้ผมว่ามันต้องพิจารณาอีกทีว่าเหมาะไหมในเหล่านี้ผมว่าควรจะให้นายกอบต.
ครับ นะ ครับ
หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดูดีกว่ามั่งเรื่องนี้เราจะไปพูดเกินกว่าเขาไม่ได้เพราะบางเขตมันก็ไม่ได้บางเขตก็ได้แต่ขอความเป็นธรรมกับเขาเถอะครับ
แล้วกล
เขาจนุ่
มกำนันผู้ใหญ่บ้านก็อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับที่
อ๋อกลุ่มนั้นผู้ใหญ่บ้านนี่
ได้ออกมา ยืนเหมือนกันออกมาเหมือนกับม็อบเหมือนกันแหละ
ไม่ใช่กลุ่มรัฐบาลออกมาสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลนะ
อ๋อ
ที่ออกมาเมื่อที่ไปเมื่อวานเนี่ยนะ
ครับ อ๋อก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนฝ่ายรัฐบาล
สนับสนุนรัฐบาล
ครับ
นะฮะก็เนี่ยที่ผมว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อครับเพราะฉะนั้นของ
เพราะในกลุ่มไม่ยอมรับอ่ะ
เพราะคณะองค์กรนี้ห้าองค์กรนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ทางฝ่ายใด
เพราะไปอยู่ดิครับจะไปอยู่ได้ไงถ้าอยู่แล้วมายืนกลางได้ไง
ครับมายืนกลางเพื่อจะให้รับฟัง
เรามายืนเรามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเราเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเราจะให้ความเป็นธรรมฝ่ายรัฐด้วยความเป็นธรรมฝ่าย
ครับ
เกษตรกรด้วย
ครับ
ฝ่ายม็อบด้วย
ท่านมีคาดหวังไหมครับในเรื่องของ5องค์กรที่ประชุมกันวันนี้เนี่ยซึ่งสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งถือว่าเป็นสภาที่ปรึกษาที่ ให้คำปรึกษากับรัฐบาล แล้วก็สิ่งที่คาดหวังที่จะได้นำเสนอในครั้งนี้สู่การรับฟังเนี่ยท่านหวังมากน้อยเพียงใดและน่าจะ คาดว่าน่าจะได้อย่างไรนะในใจน่าจะตอบโจทย์ได้แล้วหรือยังไงครับ
ผมบอกตรงฮะ
ครับ
ผมอ่อนใจมากผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย คาดหวังจากสื่อพวกท่านนะ
ไม่ได้หวังชนะไม่ได้หวังชนะเลยเหรอครับ
ที่จะสะท้อนไป ผมสะท้อนปัญหาให้เขาทราบสะท้อนสื่อให้เขาทราบ ขอความเป็นธรรมแก่ชาวบ้าน ขอความเป็นธรรมกับคนร่วมประเทศไทยเดียวกัน
ครับ
นะฮะผมไม่ได้หวังอะไรหรอกเพราะไม่หวังไม่ได้เนี่ยเพราะคนตัดบทว่าไม่ช่วยแล้วอะไรแล้วส่วนมากระดับเสนาบดีออกมาพูดตัดบทอย่างนี้ผมก็เลยไม่อยากหวัง
ครับ
นะช่วยข้าวอย่างเดียวยางไม่ช่วยพูดมาได้ยังไงอ่ะ อย่างเงี้ยผมว่าผมก็หมดความหวังอ่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมสะท้อนสื่อเนี่ยยังมีความหวังสำหรับผม
ครับ
ผมว่ามาออกสื่อให้เนี่ยไม่รู้ละถ้าสื่อช่วยผมขยายความมันก็อาจจะดีกว่านี้นะถ้าสื่อไม่ช่วยผมก็ อย่างว่างั้นความคาดหวังของผมมันอยู่ที่สื่อขยายไปมากและทุกคนเห็นด้วย
ครับ
อย่างเขื่อนแม่วงเนี่ยแล้วรัฐบาลอ่อนแล้วเห็นไหม
ครับ
มันต้องอย่างนั้นนะครับเพราะช่วยกันหลายๆคนนะ
ครับ
ฮะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอุทัยมากครับ
ครับครับ
ท่านได้กรุณาเราทุกรอบแล้วก็ให้ข้อมูลเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะในวันนี้รายการของเราก็ต้องขอขอบพระคุณท่านมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับครับท่านผู้ชมครับเวลาเสนอรายการของเราก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าท่านติดตาม ชมรายการนี้แล้วก็ท่านจะได้พบในเรื่องราวของยางพาราเนี่ยยังไม่หมดนะครับยัง มีประเด็นที่จะต้องสัมภาษณ์ต่อมีประเด็นที่จะต้องถามกันต่อไปแต่วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่